อาจารย์ตั๊มฉะ Ledger อาจารย์ตั๊มหัวร้อนจัดครับ เผย Ledger เริ่มมีพิรุธครับ บังคับผู้ใช้งานอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ โหนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับผมสำหรับคนที่เก็บ Bitcoin เอาไว้ใน Ledger นะครับ หรือว่ากระเป๋าอื่นๆ ก็ต้องมาฟังข่าวนี้เลยนะครับ บริษัท Ledger ครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิต Hardware Wallet ครับ ชื่อดังระดับโลกเลยนะ ได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็บังคับให้ผู้ใช้งานทุกคนเนี่ยอัปเดตตามนะครับ เพราะถ้าหากไม่อัปเดตก็จะไม่สามารถใช้งานเจ้าตัวฮาร์ดแวร์ของตัวเองได้นะครับ ก็หลังจากมีการอัปเดตเกิดขึ้นนะฮะอาจารย์ตั๊มพิริยะสัมพันธารักษ์ครับกูรูบิตคอยน์ชื่อดังชาวไทยครับ ได้ออกมาทวีตว่าคนใช้ Ledger จะไม่สามารถใช้งานกระเป๋าคริปโตของตัวเองได้ หากไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็ได้ทิ้งท้ายว่านี่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจครับ หลังจากนั้นไม่นานครับเคิร์สตี้จอห์นสันครับรองประธานฝ่าย Business นะครับของทางบริษัท Ledger ครับ ได้ออกมาตอบว่าอุปกรณ์จำเป็นต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ เพราะต้องมีการ sync ข้อมูลหรือว่าการถ่ายข้อมูล ซึ่งประโยคนี้ทำให้อาจารย์ตั้มมองว่ามีพิรุธครับ แล้วก็ได้ตอบกลับไปว่าเชื่อมต่ออะไร เท่าที่ผมรู้ Key Sing- Key Signer นะฮะ มีหน้าที่แค่ลงนามในการทำธุรกรรมเท่านั้น ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีการ sync ข้อมูล หากเป็นเพียงแค่ฟีเจอร์ใหม่ๆ ผู้ใช้งานก็ควรเลือกที่จะไม่อัปเดตได้ครับ สิ่งนี้ทำให้community ในไทยออกมาให้ความเห็นนะครับด้วยแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะอาจารย์ตั้มนะครับว่าบริษัท Ledger เนี่ยเริ่มมีพิรุธนะครับ แล้วก็มีบางคนออกมาแซวว่าตลาดหมีรอบหน้าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเกิดจากบริษัท Ledger ลักพูผู้ใช้งาน Hardware Wallet นั่นเองนะครับ ก็อุ้ยน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเจ้า Hardware Wallet เนี่ยถ้าเกิดหลายคนได้ศึกษาและเข้าใจคือมันคือตัวเก็บนะฮะเหรียญ cryptocurrency ที่ถูกอ้างว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ มันจะไม่เหมือนกับการที่เราไปฝากไว้กับกระดานเทรดต่างๆนะฮะหรือว่าในเว็บไซต์นะครับ แต่สิ่งสำคัญคือที่เรามั่นใจก็คือว่า Hardware Wallet เนี่ยเมื่อเราเก็บแล้วเราสามารถเก็บรักษาแบบนั้นไว้ตราบเท่าที่มันจะยังใช้นะใช้งานได้อยู่แล้วเราก็สามารถที่เอาเหรียญออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอมีการบังคับว่าต้องมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ โอ้โห แบบนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่อัปเดต หรือว่าถ้า Ledger ของเรามันมีปัญหาหรือหายไปแล้วในระหว่างนั้นมันมีการอัปเดตข้อมูล เออ นี่เรื่องใหญ่ เมื่อเราไม่อัปเดตข้อมูล ไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์ แปลว่าเราจะเข้าไปใช้งานกระเป๋าไม่ได้ แล้วเมื่อใช้งานกระเป๋าไม่ได้ แปลว่าเหรียญของเราก็มีโอกาสหายครับ โอ้โห นี่เรื่องใหญ่มากๆเลยนะฮะ แบบนี้แปลว่าอะไร ดังนั้น ถ้าเราจะเก็บเจ้าเหรียญบิตคอยน์ที่สำคัญของเราเนี่ย อย่างนี้เราต้องเก็บยังไงดีฮะ เราต้องเก็บใน Bitcoin Wallet ดั้งเดิมเลยหรือเปล่านะครับ ที่มันเป็นเฉพาะตัวคีย์เท่านั้นและเข้าที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ หรือยังไงดีล่ะ หรือจะฝากกับทางเอ่อ Binance หรือว่าผู้ให้บริการอื่นๆ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับ เรื่องใหญ่สุดๆ มันเป็นการบังคับให้เราไม่สามารถเก็บ Bitcoin ของเราไว้นิ่งๆ แบบยาวนานโดยที่เราลืมไปเลยก็ได้ ทำไม่ได้เลยนะอย่างนี้นะฮะ ต้องรอดูต่อไปครับว่า เอ่อ อาจารย์ตั๊มจะ มีปฏิกิริยาต่อไปกับ Ledger อย่างไร แล้ว Ledger เนี่ยจะตอบกลับมาอย่างไรอีก หรือจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร พอไม่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมว่าผู้ใช้ Ledger จะหายไปเยอะมากครับ เรียกง่ายว่าเลิกใช้เลยก็ว่าได้ ไม่งั้นเนี่ยเราจะถูก Ledger เนี่ยโกงเหรียญไปก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้อง วิตกกังวลอย่างสูงเลย ผมบอกเลยว่านี่คือวิกฤตอย่างมากของ Ledger นะฮะ ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าใครที่เก็บเอาไว้กับ Ledger ผมเองก็มีเจ้า Ledger ด้วยนะฮะ รู้สึกเสียดายมากเลยกูไม่น่าซื้อเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าข่าวนี้ติดตามมาต่อไป ดูซิว่าอาจารย์ตั๊มจะออกมาว่าไงต่อไปนะครับ ยังไงผมถ้าเกิดได้ข่าวแล้ว ผมจะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันละกันนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับ บ้าใครสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ ที่นี่ แปดโมงเช้านะฮะ ทุกวันนะฮะ ถ้า THAITOWN Channel นั่นเองครับ คอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะว่าทุกที่มีคนไทยนะครับ ก็ support กันด้วยครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปให้เพื่อน แล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้กันได้โดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับ หรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้ก็กดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับ รับรองว่านะคุณจะสามารถเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับช่องนี้อย่างเป็นประจำรายเดือนได้เลยนะฮะ เลือกเอาเลยครับ อยากเลือกอยากเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆมากมายครับในการนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบให้กับเพื่อนของเราที่ต่อสู้ในเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ติดตามได้ในไลฟ์สดนะครับ ทุกวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ หก วันต่อสัปดาห์ครับ หกโมงเย็นเป็นต้นไปที่ช่องนี้ THAITOWN Channel เท่านั้นเลยนะครับ ยังไงก็กดติดตามช่องไว้กันแล้วกันครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ